เมื่อวานกินข้าวน้ำพริกปลาทูอร่อยอร่อย ฝีมือคุณเล็กนะมีคนเข้ามาดูคลิปเยอะ เราชมด้วยว่า คุณเล็กทำอาหารอร่อย จริงๆแล้วก็ครับ <laughs> อร่อยครับ <laughs> ถ้าเกิดไม่อร่อยก็อดกินครับ เขาจะโกรธมากถ้าเกิดใครบอกว่าไม่อร่อยนะ
ไม่จริงไม่จริง แหม
<laughs> ต้องชมว่าอร่อยถ้าคนฉลาดต้องชมว่าอร่อยถึงจะได้กิน
อื้อหือ
แต่ผมนี่ไม่ได้ ถ้าพูดว่าไม่อร่อยนี่เป็นเรื่อง
มันเรื่องอะไร อืม
<laughs> ถึงก็เสียชีวิต
ถึงก็เสียเลือดเสียเนื้อเลยเหรอ
ถึงก็เสียเลือดเสียเนื้อ ใครจะโง่ใช่ไหมครับก็ต้องบอกอร่อย กล้อง GoPro GoPro สี่สั้น ใช้ได้ละ คันนี้เป็นเป็นการ์ดธรรมดาอยู่นะแต่เป็นสิบหกกิกมันก็เขียนข้อมูลได้อยู่ แต่ถ้าหกสี่จะ error ไปซื้อบางพานไม่มีครับไอตัว Extreme Pro นะ อยากใช้รุ่น Extreme Pro Classic นะครับ หาซื้อไม่ได้เดี๋ยวต้องไปซื้อกรุงเทพ แล้วได้ภาพที่ชัดกว่านี้
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้สิบสามนาทีแล้ว
พริกน้ำปลาอยู่ในกล่องที่สองนะ
หมดไปแล้วหนึ่งจานนะครับก็ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามชมนะครับ ร้านสเต็กน้ำเหนือ บางสะพานน้อยครับ สวัสดีครับ